มๆนะคะ ทองใบ ใจร่มๆจ้า <laughs> เออคุณแม่ ดูสายตาไม่เป็นมิตรดูบะ จักเป็นอะไร เป็นเหมือนป้าข้างบ้านเลยแหละนะ ขี้เวียงขี้วีนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขี้วีนขี้เหวียง เนี่ย เออ เขาก็เรียบร้อยนะ สวัสดีค่ะ หูกลางเลย <laughs> แม่แบบ สายตาเขาไม่เป็นมิตรเลยนะ แบบเป็นคนอารมณ์แบบ ป้าข้างบ้านประมาณนี้แหละ ไม่เป็นมิตรกับใครเลย อืม อ่า ผลไม้หวานๆนะคะ ให้ทองใบได้นะคะ แม่ มาเด้อมาเด้อ โห นี่ตั้งให้สายตาก็รู้เลยว่าแบบ กล้วยสองขอบคุณค่ะ ย้ายทาโร่ลงยาเสร็จก่อนนะ อืม ทาโร่โยนกล้วยด้วยสอง อันนี้ยาที่เหลือ ลงฝั่งนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่สุนีนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ซีนะคะ กล้วยสองถุงโยนให้เลย อืม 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 ทาโร่เต็มจอ ขอบพระคุณนะคะ แม่จ๋าขอบพระคุณคุณแม่สุนีคุณแม่ซีนะคะ เมตตา พังทองใบ นะคะ ยายแสงดาวยายมิสิตยายท็อปยายดวงใจ กราบขอบพระคุณคุณแม่สุนีคุณแม่ซีนะคะเมตตานะคะพังทองใบนะคะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณอุ้ย อุ้ยตกใจขอบพระคุณค่ะ ก็แสดงอาการอะไรเมื่อกี้แสดงขี้เหวี่ยง เป็นไร ขอแม่น้องสวัสดีค่ะถ่ายใหม่ กราบขอบพระคุณคุณแม่สุนีคุณแม่ซีนะคะเมตตาพังทองใบนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ อาการแบบนี้คือเป็นไรอะ เหมือนประชดใส่ละประมาณนี้ป่ะ เหมือนนางวีนใส่ประมาณนี้ อ่ะไปแล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไปหาลินอ่ะไป ฝากเมตตาย่าให้ทองสุขด้วยครับ จะไปหายายดวงใจทองใบแสง